รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลศิลปินดาวรุ่ง seventeen Choice Rising Star ครับ และปีนี้นะครับก็รับรางวัลกันถึงสี่คนด้วยกันนะ มีมีคนชื่อซนด้วยเหรอ อ๋อตัวเอไปดับตัวเอไปดับขอโทษ และดาวดวงใหม่ในหมู่ดาวดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปี สองพันสิบ นี้นะสาวๆชาวเซเว่นทีนเลือกให้กับริทกันโตโน่และเซเว่นสตาร์ วันนี้โตโน่มาไม่ได้นะครับสามหนุ่มรับแทนครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับสวัสดีครับ อาเชิญครับไปใกล้ชิดกับแฟนคลับคุณหน่อยครับสามหนุ่มฮะ คุณกันครับ เซตเนี้ยสูงเท่าผมเลยนะฮะแล้วผมยังขาดอะไรอีกครับไม่ต้องบอกมาริสา ขาว เอาเข้าไปอ้าวอ้าวเข้าไปอ้าวเข้าไปรักใคร รักใคร รักใคร พี เค รักใคร พี เค อ่าโอเคเอากรี๊ดให้เขาหนึ่งรอบแล้วสามหนุ่มนะยินดีด้วยกับโตโน่ด้วยครับ และตอนนี้ขอเรียนเชิญซีควินครับเรียนเชิญรุจแล้วก็ดาครับถ่ายภาพร่วมกันก่อนครับเชิญครับ เชิญครับดาครับถ่ายรูปครับ
ที่เรามาตากแดดตั้งแต่บ่าย
ระวังลื่นครับ ครับใครช่วยเอาสาวสวยไปอยู่ตรงกลางๆหน่อยนะฮะเออมาให้ให้เกียรติกับกับหนึ่งสาวคนหนึ่งที่รับรางวัลนะฮะ รักใคร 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 โอ้โหสุดยอดมากครับ มีไมโครโฟนมันดีอย่างนี้นะเอาโบกไม้โบกมือแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ทุกคนครับเสียงปรบมือดังให้กับทุกคนบนเวทีด้วยยินดีด้วยนะครับ ทำงานมาเหนื่อยตลอดปีนะฮะสาวๆชาว Seventeen Thailand นี่ไม่ลืมคุณจริงๆนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่แพรด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาเชิญพักผ่อนครับหนุ่มๆครับพักผ่อนนะ